สวัสดี วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่า โรงเรียนของเรามีอะไรพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ทุกคนรู้ นักเรียนรู้ ผู้ปกครองรู้ ว่าโรงเรียนของเรามี Moodle มีการเรียนการสอนออนไลน์ มีหลักสูตร ACS และที่สำคัญคือเป็นปีของ Authentic Learning มีการเพิ่มโอกาสให้กับนักเรียนด้วยการลงนามความร่วมมือ หรือว่า MOU กับสถาบันต่างๆ มากมายหลายสถาบัน ไหนๆก็เรียนออนไลน์แล้ว เราก็ Open House ออนไลน์ไปด้วยเลยสิ วิชาการเด่น กีฬาก็ต้องดี ทั้งช้างเผือกและช้างบ้าน ศูนย์ฝึกฟุตบอลเด็กและเยาวชน ศีลธรรมก็ต้องมีด้วยนะ จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทสามเณร ขายของกันหน่อยละกันกับ ACS Market Fair รู้หรือยังว่าศูนย์ดนตรีของเราเนี่ยมีเพิ่มเป็น 3 ศูนย์แล้วนะ ศูนย์สุวรรณสมโภชศูนย์โดนาเซียง และศูนย์เซนต์หลุยส์ ปรับปรุงอาคารสถานที่รอบโรงเรียนแบบไม่ยั้งแบบสับแบบใหม่ ได้แก่ อาคารเรยีนา อาคารมงฟอร์ด อาคารเซนคาเบรียน อาคารโดนาเซียง หญ้าเทียมตึกเทโอฟาน อาคารเซนต์แมรี่ ไซเบรียซู ลิฟต์อาคารวัชรสมโภชสวนผักค่ายลูกเสือ ร้อนขนาดนี้มันก็ต้องติดตั้งเครื่องปรับอากาศใหม่ เป็นระบบ VRV Daikin และที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้คือจอ LED สุดหรูสุดปัง ด้วยสถานการณ์โรคระบาดจึงทำให้ต้องปรับเปลี่ยนการรับหนังสือเป็นแบบ drive thru สัมภาษณ์นักเรียนใหม่ทางออนไลน์ และชำระเงินออนไลน์ได้เลย ตลอดระยะเวลา 3 ปี โรงเรียนของเรามีการพัฒนาไปมาก ต้องขอบคุณคณะภราดาที่มีความเข้มแข็งทำให้พวกเราได้ฝ่าฟันอุปสรรคท่ามกลางสถานการณ์ที่เลวร้ายไปได้ ขอแม่พระอัสสัมชัญอวยพรให้คณะภราดา มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง สุขภาพกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ